ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ ออกติดตามและให้คำปรึกษาในการปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ของคณะกรรมการที่ปรึกษาหรือพี่เลี้ยงในการปฏิบัติงาน CoachingTeam สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในระยะเวลาหนึ่งปี ครั้งที่หนึ่ง ขอต้อนรับท่านด้วยความยินดียิ่ง ผู้รับการประเมิน นางสาวปิยวรรณ นันทพรม ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแก่งครก ตำบลกกสะทอน อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตสาม ประวัติส่วนตัว นางสาวปิยวรรณ นันทพรม เกิดเมื่อวันที่ สิบแปด เดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ปัจจุบันอายุ สี่สิบสอง ปี ภูมิลำเนา อยู่บ้านเลขที่ หกร้อยสิบเก้า หมู่ สาม ตำบลด่านซ้าย อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย ประวัติการศึกษา ระดับปริญญาตรี ศิลปศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกภาษาไทย สถาบัน มหาวิทยาลัยรามคำแหง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ระดับปริญญาโท หลักสูตรการศึกษามหาบัณฑิต การบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยพิษณุโลก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประวัติการรับราชการ วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านห้วยทอง วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านห้วยทอง วันที่ สิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ตำแหน่งครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านน้ำเย็น วันที่ สิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านน้ำเย็น วันที่ หนึ่ง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา โรงเรียนบ้านแก่งครก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต สาม ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ณ โรงเรียนบ้านแก่งครก กลุ่มโรงเรียนกกสะทอน ตำบลกกสะทอน อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต สาม รายงานสัมฤทธิ์ผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ทั้งหมด ห้า องค์ประกอบ ดังนี้
องค์ประกอบที่หนึ่ง การบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ หนึ่ง พัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ วางแผน ตรวจสอบ ทบทวน จัดทำ และพัฒนาหลักสูตร ประสานงานวิชาการ และนำหลักสูตรไปใช้ ให้ผู้เรียนได้พัฒนาสมรรถนะและการเรียนรู้ เต็มตามศักยภาพ สอง ปฏิบัติการสอน พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ วัดและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ผู้เรียนมีสมรรถนะ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และมีความพร้อมในการดำรงชีวิตในปัจจุบันและอนาคต สาม ส่งเสริมสนับสนุน การพัฒนา หรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ให้ผู้เรียนมีทักษะ การคิด และสร้างนวัตกรรมได้ สี่ นิเทศกำกับติดตามและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู โดยส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ให้เกิดการเรียนรู้ร่วมกัน สร้างและสนับสนุนให้สถานศึกษาเป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ห้า ศึกษาวิเคราะห์สังเคราะห์และวิจัย เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนา เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา หก จัดให้มีระบบการประกันคุณภาพการศึกษา ภายในสถานศึกษา เพื่อปรับปรุงและพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง องค์ประกอบที่สอง การบริหารจัดการสถานศึกษา หนึ่ง บังคับบัญชาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา และบุคลากรในสถานศึกษา และบริหารกิจการของสถานศึกษา ให้ดำเนินไปตามกฎหมาย ระเบียบ และข้อบังคับ สอง บริหารงานบุคคล บริหารงบประมาณ และบริหารทั่วไปของสถานศึกษา ให้ดำเนินไปตามกฎหมาย ระเบียบข้อบังคับ นโยบาย และเป็นไปตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี สาม ส่งเสริมและพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสถานศึกษา ให้มีสมรรถนะเต็มตามศักยภาพ โดยเน้นทักษะการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษ หรือภาษาต่างประเทศอื่น และทักษะการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล โดยวิธีการต่างๆอย่างเหมาะสม สี่ บริหารกิจการผู้เรียน จัดกิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้ผู้เรียนมีสมรรถนะ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ห้า จัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียนให้มีโอกาส และความเสมอภาคทางการศึกษา ลดความเหลื่อมล้ำ หก ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ของกรรมการ และเลขานุการของคณะกรรมการสถานศึกษา องค์ประกอบที่สาม การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม หนึ่ง กำหนดนโยบาย แผนกลยุทธ์ในการพัฒนาสถานศึกษาร่วมกับครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และเครือข่าย โดยใช้ข้อมูลเชิงประจักษ์เป็นฐาน เพื่อเป็นแนวทางเชิงรุกในการพัฒนาสถานศึกษา และคุณภาพผู้เรียน สอง นำนโยบาย แผน กลยุทธ์ในการพัฒนาสถานศึกษา ไปปฏิบัติส่งเสริมสนับสนุน กำกับและติดตาม ให้บรรลุวัตถุประสงค์ ตามแผนที่กำหนด สาม สร้างหรือนำนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน ส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียน มีสมรรถนะ และสามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีคุณภาพในอนาคต สี่ สร้างการมีส่วนร่วม การทำงานเป็นทีมในการบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรม ในสถานศึกษา ให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน องค์ประกอบที่ สี่ การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย หนึ่ง สร้างและพัฒนาความร่วมมือการดำเนินการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย อย่างสร้างสรรค์ กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม การดูแลช่วยเหลือ และพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน สอง จัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา ประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่าย ในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษาให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสา เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียน สถานศึกษา และชุมชน และเสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่น องค์ประกอบที่ ห้า การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ หนึ่ง พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถ ทักษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาไทย และภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อการศึกษาสมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา และความรอบรู้ในการบริหารงานให้สูงขึ้น สอง มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้และการจัดการศึกษา สาม นำความรู้ความสามารถทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา รวมถึงการพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ ที่ส่งผลต่อคุณภาพครูและผู้เรียน
โรงเรียนบ้านแก่งครก ได้รับรางวัลสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับทอง ได้รับรางวัลโรงเรียนคุณธรรมสพทระดับสองดาว นางสาวปิยวรรณ นันทพรม ได้รับรางวัลครูดีศรีเมืองเลย นางสาวหมวยสอนสุข ได้รับรางวัลหมื่นคุรุชนคนคุณธรรม โรงเรียนบ้านแก่งครก มีผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน เอ็น ที รวมสองด้านอยู่ในระดับดีมาก โรงเรียนบ้านแก่งครก มีผลการทดสอบระดับชาติ โอเน็ต สูงกว่าระดับประเทศสองรายวิชา ได้แก่วิชาภาษาไทยและวิชาคณิตศาสตร์
สี่ สร้างและสนับสนุนชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ